สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิรินะครับนะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 6 มีนาคมพ.ศ. 2563 นะชื่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับรายการพระดีเกจิดังนะขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ลืมเปลี่ยน <laughs> นะลืมเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรวันนี้มาจัดด้วยระบบใหม่นะครับ จากการที่เราดูภาพตั้งเรามาชมภาพนอนบ้างแล้วกันนะครับนะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศใครอยากจะทักทายเข้ามาทักทายหน่อยว่าเสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไงนะครับมาดูบรรยากาศแบบนี้นะครับนะทักทายกันหน่อยท่านจะเห็นนะครับนะภาพกว้างนะงดงามทีเดียวแต่แสงอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่องแสงแต่ว่าเรื่องเสียงผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับนะดูนะบรรยากาศแบบนี้เอาภาพกว้างนิดหนึ่งนะแต่ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยทักทายเข้ามากันนะครับเราจะได้มาพูดคุยหลากหลายรายละเอียดนะครับรายการนี้นะส่วนใหญ่จะเน้นย้ำในเรื่องวัตถุมงคลและความเคลื่อนไหวในวงการพระใหม่ซะมากกว่านะครับนะส่วนนะพระดีเกจิดังเนี่ยรายการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระเก่า นะพระเก่าซึ่งนำมาเล่าให้ท่านฟังทั้งประวัติเกจิประวัติ นะการจัดสร้างวัตถุมงคลตอนนี้ไล่เรียงเรื่องพระกริ่งอยู่นะใครสนใจก็ดูติดตามได้ทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ทาง YouTube Kampeenews นะช่วย นะกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้การทำงานของเราให้ราบรื่น นะวันนี้เนี่ย นะครับเดี๋ยวก่อนจะลงรายละเอียดนะครับมาทักทายกันก่อนนะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานคุณพงเนตรได้นำวัตถุมงคลมามอบให้ผม ซึ่งทางวัดเนี่ยได้ฝากมานะครับนะเราเนี่ยได้ร่วมในการประชาสัมพันธ์งานบุญวัดต่างๆเขาก็ฝากวัตถุมงคลมาด้วยนะเมื่อฝากมาเนี่ย แล้วก็นำมาให้แจกแฟนรายการนะครับนะผมก็อยากจะแจกแฟนรายการทุกท่านนั่นแหละแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันจะมีค่าจัดส่งนะถ้าท่าน ไม่นะครับไม่ปฏิเสธนะอยากจะร่วมนะแล้วก็อยากจะได้ค่าจัดส่ง50 บาทเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำวิธีส่งให้ท่านนะส่งให้ท่านนะครับนะสำหรับคนที่อยากได้นะครับคนที่อยากได้นะส่วนคนที่อยากจะได้แบบไม่มีค่าจัดส่งอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่า ถ้าท่านมาที่ศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์นะครับถ้าท่านมาด้วยตัวท่านเองเนี่ยนะแล้วมาหาผมเนี่ยผมจะมอบให้ด้วยตัวเองเลยโดยไม่มีค่าจัดส่งเอาฟรีไป นะฟรีไปแต่จำนวนเนี่ยอย่ามากันเยอะนะเพราะจำนวนมันมีน้อยนะจำนวนมีน้อยนะครับถ้ามาเนี่ยยังไงก็ขอให้อุดหนุน นะครับของในร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์บ้างก็จะดีนะครับเนี่ยครับนะคุณพงเนตรได้นำวัตถุมงคลมามอบให้นะมอบให้ผมก็อยากจะมอบให้ต่อแฟนรายการแล้วครับแต่ทีนี้ว่ามันต้องนะต้องมีค่าจัดส่งแล้วครับนะมีค่าจัดส่งนะถ้าท่านอยากจะให้ผมส่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับว่าจะนะจะคุยกับท่านอย่างไรนะครับนะนี่สำหรับนะวัตถุมงคลนะเป็นรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนของ หลวงพ่อโสดวัดเขาหินโค้งอยู่ที่จันทบุรีนะรุ่นสร้างอุโบสถปี61นะครับนี่เขานำมามอบไว้ให้ผมนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเรามีพระ9 บาทมาให้ร่วมสนุกนะครับเป็นพุ่มข้าวบินนะพุ่มข้าวบินของหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงปู่หมุนนะของสำนักสงฆ์ หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินที่สมุทรปราการนะครับบ้านละกาศอันนี้9 บาทเดี๋ยวจะร่วมสนุกกันท้ายรายการนะครับนะอันนี้เป็นชิ้นแรกแล้วอีกชิ้นหนึ่ง9 บาทค่าจะส่ง50 บาทเหมือนกันนะครับนะแล้วก็รายชื่อเดิมอันนี้เป็นรุ่นพิเศษหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับนะรุ่นพิเศษนั่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมนั่งนะเนื้อสวยทีเดียวแล้วเขาลงทองเนี่ยฮะอันนี้อยู่ในชุดจริงๆแล้วอยู่ในชุด นะชุดกรรมการหรือไงเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนะครับนะอันนี้9 บาทค่าจัดส่ง50 บาทเดี๋ยวผมจะจับรายชื่อนะสำหรับคนที่จะร่วมสนุกนะครับนะทักทายกันก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วกันบ้างนะครับขอทักทายก่อนคุณพรมเลียง นะครับคุณพงเนตรคุณสุชาติพันดีคุณณสยามคุณพงเนตรสวัสดีครับอาจารย์คุณแดงและพี่ๆทุกท่านคุณสุชาติพันดีสวัสดีครับคุณพรมเลียงสวัสดีครับคุณอนุชาคุณแดงครอบครัว KN ทุกท่านพี่ฐานวัฒน์คุณธงชัยคนนนใจดีพี่ฐานวัฒน์สวัสดียามเพนครับพี่น้องคุณสุชาติพันดีมืดไปหน่อยครับนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับน้ำมืดเดี๋ยวผมจะเพิ่มแสงนะเพิ่มแสงนะขอบคุณที่ แนะนำเข้ามานะครับแนะนำเข้ามาได้ทั้งเสียงทั้งภาพแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับนะคนนนใจดีสวัสดีครับคุณเดชาแสงโคกทรายสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีศิลปินไร่แห้งอาจารย์นะอาจารย์ที่สอนดนตรีนะครับสวัสดีครับคุณนะ คุณกันศักดิ์นะครับสวัสดีครับบก.คุณใหญ่สวัสดีครับอาจารย์นุชาและคุณแดงคุณธวัชชัยคุณชานนท์คุณธวัชชัยสวัสดีครับโอ้วันนี้เข้ามากันคลึกนะคึกคักทีเดียวนะมาพูดถึงวัตถุมงคลหน่อยนะครับลงรายละเอียดเรื่องวัตถุมงคลเดี๋ยวมาทักทายกันต่อนะครับนะกำลังมาถามคุณแดงเยอะเลยนะครับนี่นะผมไม่ได้เอาอันจริงมาให้ดูแต่นะเอาเป็นรูปคุณแดงมาให้ดูแล้วกันถือเนี่ยครับเนี่ย มีคนสอบถามเข้ามาเยอะฮะอยากมีไว้บูชานะครับเขาเรียกว่าปู่ขอเครื่องรางโชคลาภค้าขายต้องมีไว้บูชาถึงจะรู้ด้วยตัวท่านเองนะครับคุณแดงบอกว่าเพื่อนๆประสบความสำเร็จในเรื่องการขายของมา 2-3 วันเนี่ยยอดถล่มทลายนะครับก็คือเนี่ยเขาบูชานี่แหละครับนะนี่ปู่ขอนะปู่ขอนะของหลวงปู่ผาแดงสำนักสงฆ์ภูเขาทองโขงเจียมอุบลราชธานีใครอยากรู้ว่าดีจริงไม่ดีจริงเนี่ยนะสอบถามคุณแดงเลยละครับนะปู่ขอนะครับเนี่ยเป็นไม้นะครับไม้แกะ แกะทีละอันเป็นงาน handmade เป็นงานฝีมือทีละอันราคาเบาสบายไม่แพงมากบูชานะครับเขาบอกว่าเป็นปู่ขอเขย่าจะมีเสียงดังฮะนะเขย่าเนี่ยจะมีเสียงดังก็แก๊ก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 นะครับนะนี่แขวนไว้ร้านค้าหน้าบ้านนะแขวนไว้หน้าบ้านนี่ Kampeenews ก็แขวนฮะนะเวลาที่ลมพัดมานะครับแล้ววันก่อนเนี่ยนะครับคุณแดงบอกนะแนะนำชาวต่างประเทศบอกว่าเนี่ยดีปู่ขอเนี่ยนะครับถ้าเสียงดังเนี่ยจะค้าขายดีนะลองไปเขย่าดู <laughs> นะคุณแดงบอกลองไปเขย่าดูเขามาเขย่าครับนะเขย่าเขาก็ต้องเสียเงินให้เราสินะครับเขาก็เช่านู่นเช่านี่เขาบอกว่าเขย่าแล้วขายดีนะโดนคุณแดงนะบอกแนะนำหน่อยเนี่ยให้มาเขย่าจริงๆแล้วต้องไปเขย่านะบูชาไปแล้วไปเขย่าที่ร้านค้าของตัวเองนะครับเขย่าแล้วค้าขายดีเนี่ยปู่ขอฮะนะปู่ขอซึ่งคุณแดงเขาแนะนำหลายคนไปบูชาเนี่ยนะเป็นงาน handmade ครับเป็นงานฝีมือนะทีละอันทีละอันเป็นเรื่องของชาวบ้านที่เขาทำนะครับแล้วก็หลวงปู่ผาแดงเนี่ยปลุกเสกนะหมดแล้วหมดเลยเพราะไม่มีของมีน้อยมากนะครับนี่นะของมีน้อยจริงๆนะครับนะนี่ฮะ นะมาดูนี่นะฮือฮาอยู่ในขณะนี้ครับนะผมจะบอกให้ฮือฮาอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับนี่พระขุนแผนฮือฮากันอีกแล้วครับพระขุนแผนฮะ ขุนแผนรุ่นอะไรฮะขุนแผนพายสุพรรณิกาแม่เอื้องคำ เมื่อวานคุณแดงเขาเล่าหูดับตับไหมนะครับคนก็เข้ามาถามกันจองนู่นจองนี่นะมีเปล่าดำเลิกนำเลิกมีแค่108องค์ยอดเต็มจำนวนเขาบอกว่าเพียงแค่งูแลบลิ้น นะงูแลบลิ้นคุณแดงบอกยังไม่ทำขยับแลบหรอกนะเอา <laughs> สปาสเตอร์ปิดปากมันไว้ไม่ทันแลบลิ้นนะ ยอดจองเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองพิมพ์เลยนะจำนวนสร้าง108นะ108องค์จององค์ละ 1,999 บาทพิมพ์เล็ก999 บาทยอดเต็มจำนวนไปแล้วนะครับของพระขุนแผนพายพันนิกาแม่เอื้องคำนะมวลสารสุดยอดอันเนี้ยเป็นของวัดภาคเหนือ นะครับนะวัดดังภาคเหนือ นะอยู่พะเยาฮะ นะครับนะอุบวัดไว้ <laughs> อุบวัดไว้นะครับนะท่านไปหาวัดเอาเองแล้วกันนะอุบไว้หน่อย <laughs> นะพายสุพรรณิกาส่วนใหญ่รู้ฮะ นะส่วนใหญ่รู้ไม่อุบก็ได้นะไม่อุบก็ได้วัดสันป่าม่วงฮะ นะเคยไปกวานพะเยามาโอ้บรรยากาศดีมากเลยผมไปเนี่ยนะผมไปปลุกเสกคราวที่แล้วเนี่ยปลุกเสกพระขุนแผนเหมือนกันไปนอนกวานพะเยาโอ้ยอากาศดีอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ได้ไปทำบุญด้วยนะขับรถผ่านเนี่ยโอ้โหปลาไหลฮะนะเขาขายปลาไหลกันนะใส่ถุงแฝนแฝนแฝนไม่เต็มเลยนะครับผมขับรถผ่านนะครับไม่ได้เอามากินหรอกเพราะผมไม่ชอบปลาไหลนะครับนะปลาไหลเนี่ยกินแล้วไหลกินแล้วลื่นไม่ชอบนะชอบปล่อยมากกว่านะครับปล่อยแล้วก็ชีวิตจะลื่นไหลนะจะมีแต่เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาการนะการค้าคล่องตัวเหมือนปลาไหล นะครับก็เลยไปปล่อยปลาไหลก็ไปปล่อยที่นั่นแหละกวานพะเยานั่นแหละนะปล่อยลงไปนั่นแหละกวานพะเยานะ บรรยากาศดีมากลองไปดูนะครับตอนนี้เขาทำนะเขาทำพระใหญ่ที่วัดเขาทำพระอุปคุตองค์ใหญ่ นะ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วมั้งครับนะส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเขาทำเป็นนาว ที่ปฏิบัติธรรมที่นะสวดมนต์อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับก็ไปช่วยร่วมบุญกันนะครับร่วมบุญกันที่วัดสันป่าม่วง นะอีกรุ่นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้กระแส แรงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแรงไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่มาดูฮะวัตถุมงคลแดนใต้ครับนะแดนใต้หลวงปู่ทวดนะครับพุทธซ้อนฮะนะพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนนะครับเป็นเสมานะท่านดูนะฮะนะอักขระยันหรืออะไรโอ้ยรายละเอียดเขาเก็บดีฮะเก็บรายละเอียดได้ดีมากรุ่นนี้นี่เขานะแล้วแต่ใครชอบฮะเขาสั่งจองกันเยอะนะสั่งจองกันเยอะแล้วแต่เนื้อบางคนชอบเนื้อเงินลงยาบางคนชอบเนื้อเงินบางคนชอบเนื้อกะไหลแล้วแต่ฮะแล้วแต่นะใครจะชอบอย่างไรแต่ผมเนี่ยผมบอกนะว่าพิมพ์นี้สวยนะพิมพ์นี้สวยหลวงปู่ทวดอยู่ด้านหลังไอ้ไข่อยู่ด้านหน้านะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระนิรันตรายไอ้ไข่เป็นโชคลาภเนี่ยมาผสมผสานกันได้ลงตัวแล้วก็งดงามทีเดียวออกที่วัดเสมาเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดเสมาเมืองนะพิมพ์สวยนะครับด้านหลังนี่ด้านบนเป็นพระพุทธสิหิงค์ด้านล่างเป็นอักขระยันเห็นไหมครับนอโมนะครับมี พญาราหู นะครับเนี่ยนะใครสนใจก็สั่งจองที่คุณแดงเอกคัมภีร์นะครับนะศูนย์พระเครื่องแดงเอกคัมภีร์ตอนนี้ยอดทะลักเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับหลายเนื้อที่สั่งจองเข้ามานะครับนะ เรื่องนี้เนี่ยนะบอกต่อกันหน่อยแล้วกันนะครับสั่งจองเหรียญเสมาพุทธซ้อนรุ่นไอ้ไข่กายสิทธิ์เนื้อนะเนื้องดงามเด่นชัดเป็นประกายเนื้อเงินเนี่ยราคาจองเนี่ย 2,000 ฮะ 2,000 บาทเท่านั้นเนี่ยอันนี้เป็นลงยานะครับอันนี้เป็นลงยานะครับเขาบอกว่าต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับทุกองค์นะครับวันที่4นะจะมีการเสกนะครับนะแล้วก็ทุกองค์มีหมายเลข number ต่อกำกับมีใบรับรองรับประกันพระแท้ทีมงานเขาไม่ต้องกลัวเลยครับบ่อพันขันรับประกันคุณภาพนี่นะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจทีเดียวนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนะแล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งพลาดไม่ได้รุ่นนี้นะครับนะต้องแนะนำเพราะว่าเป็นของดีราคาเบาแล้วก็นะครับสุดยอดวัตถุมงคลแนวขุนแผนนี่รุ่นนี้ครับนี่นะพระขุนแผน เศรษฐีบุญยฤทธิ์นะครับแม่ดูดิฮะหน้าองค์กลางนี่นะครับสองหน้าอันนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีส่วนใหญ่ไปอยู่ต่างประเทศหมดนะครับนะแล้วก็มีเนื้อต่างๆนะใครสนใจเนี่ยนะรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเศรษฐีบุญยฤทธิ์นะครับใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> นะครับนะถ้าถามเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ถามว่าคุณต้องตอบอย่างนี้นะครับบางทีเขามาถามเนี่ยใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีรถยนต์ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีบ้านโตฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> เนี่ยครับนะ คุณอยากมีคุณก็เช่านะครับนะเช่าบูชาจากที่ไหนล่ะนี่สิครับนะศูนย์พระเครื่องแดงเอกคัมภีร์ข้างวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีติดต่อ Facebook ฮะเบอร์โทรครับนะบอกกันหน่อยฮะเบอร์โทร 095 568 4868 095 568 4868 ครับนะคุณแดงเอกคัมภีร์นะพระใหม่ นะ ทุกนะแทบทุกรุ่นที่ลงประชาสัมพันธ์ ใน Kampeenews นะครับส่วนใหญ่คุณแดงจะมีให้สั่งจองแล้วก็บูชานะครับนี่เรามีมาแนะนำอย่างนี้นะครับนะเราให้เห็นรูปกันด้วยวันนี้นะวันนี้ให้เห็นรูปให้เห็นอะไรจะได้นะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาในการสั่งจองนะครับหรือบูชานะครับ